วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับกล่องเสียงหรือว่า larynx นั่นเองค่ะด้วย laryngeal model อันนี้นั่นเองค่ะ เวลาที่เราออกเสียงเราก็ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะซึ่งความสูงความต่ำของเสียงเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับความตึงตัวของเส้นเสียงหรือว่า vocal cord นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ vocal cord ตึงขึ้นเหมือนกันนะคะ มาดูไซส์ของ rima glottidis กันนะคะหนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ชื่อนักศึกษาแพทย์จินดามณีศรีสว่างค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สอง อยู่ที่ศิริราชค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับกล่องเสียงหรือว่า larynx นั่นเองค่ะ ด้วย laryngeal model อันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่ง laryngeal model นะคะ ก็คือเป็นบริเวณส่วนคอของเราตรงนี้นะคะ โดยที่ส่วนประกอบหลักค่ะ ก็จะมีเป็น cartilage และก็ muscle ค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ cartilage กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ขอ orientate สำหรับโมเดลนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะก็จะมี cartilage ที่ชื่อว่า thyroid cartilage ค่ะ แล้วก็ cricoid cartilage อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะก็จะเป็น arytenoid cartilage ค่ะสองอันนี้นะคะ ในส่วนของ arytenoid cartilage ก็จะมีทั้งหมด สอง process นะคะ process นี้ก็จะเป็น muscular process ค่ะ ก็คือเป็น process ที่เชื่อมติดกับกล้ามเนื้อค่ะ ในส่วนของ process ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น vocal process ค่ะ คือ process ที่เชื่อมติดกับ vocal cord หรือว่าเส้นเสียงนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะมี corniculate cartilage ค่ะ ซึ่งไม่ได้เห็นในโมเดลนี้นะคะ ในส่วนต่อมาค่ะเราก็จะมาดูเส้นเสียงกันนะคะ ในโมเดลนี้ก็จะแสดงด้วยเป็นหนังยางตรงนี้นะคะ ก็จะแทนด้วย two vocal cord ค่ะ โดยที่บริเวณที่อยู่ระหว่าง two vocal cord ตรงนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า rima glottidis ค่ะ การที่เราจะออกเสียงหรือว่าหายใจได้นะคะ เราก็ต้องมีการเปิดปิดกล่องเสียงค่ะ ในส่วนของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเปิด rima glottidis นะคะ ในช่วงที่เราหายใจเนี่ยก็จะเรียกว่า posterior cricoarytenoid muscle ค่ะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อตัวนี้เลยนะคะ เราจะมามองมุมด้านบนกันนะคะ เวลา action ของกล้ามเนื้อค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ สังเกตได้ว่าช่องระหว่างเส้นเสียงของเรานะคะ จะใหญ่ขึ้นค่ะ ก็คือเป็นการเปิด rima glottidis นั่นเองค่ะลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ปิด rima glottidis นั่นเองค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า lateral cricoarytenoid muscle นะคะ เราจะยกให้ดู นี่นะคะก็จะเป็น rima glottidis เดิมก็จะอ้าๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราออก action ของ muscle นี้ค่ะ ปึ๊บ จะสังเกตได้ว่าช่องว่างระหว่างเส้นเสียงของเราแคบลงนะคะ ก็คือเป็นการปิด rima glottidis นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกกล้ามเนื้อหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการปิด rima glottidis เนี่ยก็คือ transverse arytenoideus muscle ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะออก action กันค่ะ อันนี้อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ มาดูไซส์ของ rima glottidis กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่ค่ะก็จะเป็นการปิด rima glottidis นั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ นอกจากการที่เราเปิดปิด rima glottidis แล้วค่ะ เวลาที่เราออกเสียงเราก็ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะ ซึ่งความสูงความต่ำของเสียงเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับความตึงตัวของเส้นเสียงหรือว่า vocal cord นั่นเองค่ะ โดยที่กล้ามเนื้อที่ช่วยในการตึงตัวของ vocal cord นะคะ ก็จะชื่อว่า cricothyroid muscle ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ อันนี้ด้านหน้าเนาะ cricothyroid muscle เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง part ค่ะ ก็คือเป็น straight part แทนด้วยนิ้วชี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ oblique part แทนด้วยนิ้วกลางตรงนี้ค่ะ ซึ่ง straight part นะคะก็จะทำให้เวลาออก action เนี่ย จะขยับ cricoid ไปทางด้านหลังค่ะ ซึ่งพอการขยับ cricoid ไปทางด้านหลังนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตัว vocal cord เนี่ยค่ะก็จะตึงขึ้น นี่นะคะ เทียบกันปุ๊บ vocal cord ก็จะตึงยืดขึ้นค่ะ ในส่วนของ oblique part นะคะ ก็จะทำให้ขยับไทรอยด์ลงมาค่ะ เหมือนดึงไทรอยด์ลงมาค่ะ ก็จะทำให้ vocal cord ตึงขึ้นเหมือนกันนะคะ ชึบ ชึบ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกกล้ามเนื้อหนึ่งนะคะ เรามีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการตึง vocal cord แล้วเนาะ แล้วก็ต้องมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหย่อน vocal cord ค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อนั้นนะคะ ไม่ได้เห็นในโมเดลแต่ว่าจะสาธิต action ให้ดูนะคะ ชื่อว่า thyroarytenoid muscle ค่ะ ก็จะติดระหว่าง thyroid cartilage ไปที่ arytenoid cartilage นะคะ action ก็จะประมาณนี้เลย ชึบ ก็จะสังเกตได้ว่า vocal cord ของเราก็จะหย่อนลงนะคะ ค่ะ ซึ่ง muscle ทั้งหมดนี้นะคะ เราเรียกว่า intrinsic muscle of larynx ค่ะ หรือว่า muscle ที่มี origin และ insertion อยู่ภายในกล่องเสียงนั่นเองนะคะ โดยที่ muscle ทั้งหมดในกลุ่มนี้นะคะ จะเลี้ยงด้วย recurrent laryngeal nerve ค่ะ ซึ่งมาจาก vagus nerve นั่นเอง แต่ว่ามันจะมี muscle ตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็น muscle ที่ไม่ได้เลี้ยงด้วย recurrent laryngeal nerve เป็นตัวพิเศษค่ะ ก็คือ cricothyroid ที่ใช้ขยับไทรอยด์กับ cricoid cartilage ที่ได้แสดงเกี่ยวกับการตึงยืดของ vocal cord นั่นเองค่ะ โดยที่ muscle cricothyroid นี้นะคะ ก็จะเลี้ยงด้วย external branch of superior laryngeal nerve นั่นเองค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น laryngeal model ทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ต่อถัดไปใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ